พี่เจนเคยทำงานในร้านอาหารที่ไทยแบบว่าร้านไหนมาบ้างคะ
ที่ไทยไม่เคยทำค่ะ อยู่ส่วนมากจะไปทำที่สกอตแลนด์ เพราะว่าเราเป็นนักศึกษาเนาะ เราก็ต้องหางานพาร์ทไทม์ที่มันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์เราที่สุดละจำใจเข้าไปแรกๆก็หั่นนิ้วตัวเองไปบ้าง มีตอนหนึ่งเชฟให้หั่นแตงกวา
อ่าแตงกวาสีแดง
เออ แล้วคนหั่นเห็นไหมเห็นไหมมาถ้าเชฟ เร็วมากอุ้ยอยากเป็นเหมือนเขา สรุปไม่เท่ากันสักชิ้นเลย เชฟโยนทิ้งหมดเลยเสียใจมากเลยค่ะ
พี่เจนทำเมนูอาหารอีสานเป็นไหมครับ
เป็นค่ะ พี่จริงพี่ชอบมากกว่าแบบทำแจ่วทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทำไอเนี้ยยังทำไม่เซียนอะไรนะ แกงเห็ด รู้สึกว่า เออ แกงเห็ดเงี้ย มันต้องมีเทคนิคนิดนึง
อันนี้จะทำอะไรต่อครับ
หมูกระเทียมค่ะ
หมูกระเทียม
สนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนมีชัยพัฒนาได้ที่บัญชีโรงเรียนมีชัยพัฒนา ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้าระบบ e-donation หากลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่าเลยนะคะ